พวกเรารู้จักวิตามินดีแค่ไหนคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Napat family นะคะ บ้านแห่งความรู้สำหรับครอบครัวค่ะ วันนี้ครูหมดจะมาให้เคล็ดลับดีๆเกี่ยวกับเรื่องวิตามินนะคะ
เขียว
วิตามินนะคะ เรารู้อยู่แล้วว่ามันดีมากใช่ไหมคะ วิตามินเกลือแร่ดีมากๆเลย แล้วทีนี้วันนี้ครูหมดจะมาเล่าให้ฟังว่าถ้าเราขาดวิตามินเหล่านี้นะคะ
เหมือนด้านๆมัน
แล้วเราจะเกิดโรคอะไร และเราจะต้องกินอาหารอะไรบ้างเพื่อป้องกันไม่ขาดวิตามินนั้นนะคะ
เป็นปื้นๆหรือว่าเป็นกระดูก
โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะ วิตามินแรกที่ครูหมดจะให้คือ vitamin A นะคะ vitamin A นะคะถ้าเราขาด vitamin A คือเราจะเกิดอะไรก็คือเราจะเกิดสายตาปัญหากับสายตานะคะ
เออหมดกดกดดู มัน ปื้นๆนะ
vitamin A ช่วยในเรื่องของสายตา ไม่ว่าจะเป็นการบำรุงสายตาจอประสาทตามองเห็นดีสายตาดีมองเห็นในที่มืดได้นะคะ
เออเอาไอ้ วัสลีนมาทาทา มา
มีไหมใครที่แบบว่าเวลาปิดไฟมืดที่บ้านแล้ว
พี่ผิงอย่าไปดึงลูก
มองไม่เห็นในที่มืดเลยอะค่ะ คือไม่สายตาจะไม่ปรับเลย ไม่สามารถที่จะเดินลงบันไดได้ในทางที่มืดๆหรือไม่สามารถเดินออกจากห้องนอนได้ที่มันมืดๆรู้สึกว่ามองไม่เห็นเลยสายตาไม่ปรับ ถ้าเป็นแบบนั้นแสดงว่าเราเสี่ยงต่อการขาด vitamin A แล้วนะคะ
ถือติมฟิวเต็ม
คือถ้าคนเราปกตินะ เวลา ปิดไฟปุ๊บสายตาเราทีแรกมันจะมองไม่เห็นนะคะ แต่สักพักหนึ่งประมาณสักห้านาทีไปเงี้ย สายตาเรามันจะเริ่มปรับนะคะ มันจะเริ่มปรับทำให้เรามองเห็นในที่มืด เขาเรียกการมองเห็นแบบนี้ว่าสามารถมองเห็นในที่มืด แต่ถ้าคนที่ขาด vitamin A จะไม่สามารถมองเห็นในที่มืด โอเคไหมคะนะคะ เพราะฉะนั้นขาด vitamin A ทีนี้อาหารที่เราทานคืออะไรที่มี vitamin A สูงนะคะ
ไปมือเปิดหมดแล้วมั้ง
อ่าถ้าเป็นผักผลไม้ก็จะเป็นอ่าผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งจะมี vitamin A สูงนะคะ ผักตำลึงนะคะ ผักบุ้งผักตำลึงนะคะ เราก็เลยเห็นว่าเวลาอาหารของเด็กๆอะค่ะ จะบอกเลยให้ทำอ่าต้มต้มจืดใบตำลึง เพราะอะไร เพราะว่าใบตำลึงมี vitamin A มันดีมากๆ จะทำให้บำรุงสายตาของเด็กด้วยนะคะ เด็กก็จะไม่มีปัญหาขาด vitamin A ด้วย นะคะ แล้วก็หรือผัดผักบุ้งไฟแดงแบบนี้ให้ลูกทานก็ได้นะคะ อ่าถัดมานะคะ วิตามินถัดมาที่ครูหงจะเล่าคือวิตามิน B เป็นหมวดของวิตามิน B นะคะ เริ่มต้นที่วิตามิน บี หนึ่ง นะคะ บี หนึ่ง นะคะ วิตามิน บี หนึ่ง ช่วยในเรื่องของการป้องกันโรคเหน็บชานะคะ ใครที่มีอาการชาปลายมือปลายเท้า รู้สึกว่าทำอะไรก็ไม่ค่อยรู้สึกตัวค่ะ นั่งอยู่เฉยๆขาก็ชามึนๆชาๆอย่างเงี้ยนะคะ อันนั้นนะแสดงว่าเราเสี่ยงต่อการขาดวิตามิน บี หนึ่ง แล้วนะคะ วิตามิน บี หนึ่ง มีมากในอะไร มีมากในข้าวกล้องค่ะ มันสุดๆเลยนะคะ ข้าวกล้องเป็นอะไรที่มีประโยชน์มาก จมูกของข้าวกล้องอะค่ะ จะมีวิตามิน บี หนึ่ง สูงมาก และทีนี้เรา สมัยของเราใช่ไหมคะชอบกินข้าวขาวแล้วเอาไปสีข้าวแล้วออกมาเป็นข้าวปลายปลายข้าวอะค่ะ
ฮัลโหลครับ ครับ ครับ
สมัยก่อนแม่ของครูองุ่นนะคะทำงานโรงสีข้าวแล้วทีเนี้ยอ่าแม่แม่จะคือเห็นเลยว่ามันจะมีปลายข้าวอะค่ะออกมาเขาเรียกแม่จะเรียกว่าข้าวปลายนะคะแล้วทีเนี้ยไอ้ข้าวตัวเนี้ยเอาไปให้ไก่กินเอาไปให้หมูกินผสมข้าวคลุกให้หมูกินอะไรอย่างเงี้ยให้ไก่กินไปแล้วเรากินแต่ข้าวขาวซึ่งไอ้ข้าวขาวตรงนั้นน่ะจมูกข้าวมันออกไปแล้วอะค่ะมันหักออกไปแล้วกลายเป็นว่าเราไม่ได้วิตามินบีค่ะ
ครับผมครับ ครับ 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 อ๋อ อ่าส่งมาที่ไอ้ออฟฟิศที่ตรงนครก่อนก็ได้
เราไม่ได้วิตามินบี หนึ่งน่าเสียดายมากๆเลยนะคะ ทีนี้แต่ข้าวกล้องอ่ะในส่วนนี้มันไม่หายไปค่ะ
ที่ให้ทางพี่โน้ตเขา ไปสนามบินที่ให้
ข้าวกล้องในส่วนนี้มันยังอยู่อยู่เพราะฉะนั้นเรากินข้าวกล้องนะคะทุกคนนะ
ครับครับ
พยายามกินข้าวกล้องลูกของเราก็ให้ผสมข้าวกล้องให้กินลูกเราจะได้ไม่ขาดวิตามินบี
ตรงข้ามไอ้ ทางไปสนามบินนะครับ ทางมาบินนะ
หนึ่ง นะคะถัดมานะคะวิตามินบีสอง
อ่าตรงชื่อแท็กครับ
วิตามิน บี สอง ถ้าลูกเราขาดจะเกิดอะไรหรือตัวเราขาดจะเกิดอะไร
อ่า ที่โรงงานก็ได้ครับ
เคยเห็นคนเด็กๆที่มีแผลที่มุมปากไหมคะอันนั้นคือปากนกกระจอกโรคปากนกกระจอกนะคะเกิดจากการขาดวิตามิน
อ่า
บี สอง ค่ะนะคะวิตามิน บี สอง หรือโรคปากนกกระจอกนี้นะคะ
อ่า
ถ้างั้นเราต้องกินอะไรล่ะจะป้องกันนะคะคำตอบก็คือพวกเครื่องในสัตว์ค่ะเครื่องในสัตว์นะคะหรือผักใบเขียวก็จะมีวิตามิน
อ๋อครับจะมาส่งวันไหน
บี สอง ค่ะชอบกินหรือเปล่าเอ่ยเอาผัดตับเครื่องในหรืออะไรพวกนี้นะคะแถมเครื่องในมีธาตุเหล็กสูงด้วยนะคะนะคะคือมีคุณประโยชน์เยอะเลย
อ๋อวันจันทร์เข้ามาได้เลยนะครับ ครับ ฝากไว้ พี่โน้ตก็ได้ครับ
เด็กๆควรจะกิน
สุศิลา
พวกเครื่องในสัตว์อย่างน้อยสัปดาห์หนึ่งประมาณ สองถึงสาม ครั้งนะคะอันนี้จะดีที่สุดเลยนะคะธาตุเหล็กก็มีวิตามิน บี สอง ก็มีอะไรก็มีดีมากแล้วหรือพวกผักผักใบเขียวอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ
ครับ
ถัดมานะคะครูองุ่นขอไล่ vitamin C บ้างนะคะ Vitamin C นะคะ Vitamin C ถ้าหากเราขาดจะเกิดโรคเลือดออกตามไรฟันค่ะนะคะถ้าแบบแปรงฟันแล้วก็มีเลือดออกง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาเลือกคือเรื่องเลือดออกตามไรฟันหรืออ่าแล้วก็ปิดแล้วก็เปิดนะคะถ้าตามอ่าโรคของค่ะแล้วทีนี้อ่าเราป้องกันในการกินผลไม้ที่มีอาจจะเป็นรสเปรี้ยวก็ได้บางผลไม้บางอย่างมี Vitamin C สูงแต่ไม่มีรสเปรี้ยวใช่ไหมคะก็อย่างเช่นพวกฝรั่งเนาะมะขามป้อมนะคะหรือแอปเปิลอะไรก็ได้ผลไม้ทุกชนิดมี Vitamin C นะคะหรือเราจะกินพวกวิตามินเสริมก็ได้นะคะกินถ้าเป็นผู้ใหญ่เราก็กินวันละพันมิลลิกรัมค่ะก็กินวันละสองเม็ดเม็ดละห้าร้อยรวมกันก็เป็นพันหนึ่งแบบนี้ก็ได้ค่ะช่วยป้องกันหวัดทำให้ภูมิคุ้มกันแข็งแรงไม่เป็นหวัดง่ายด้วยนะคะ
ครับโอเค
อีกสุดท้ายสุดท้ายหน่อยธาตุเหล็กนะคะธาตุเหล็กสำคัญมากๆนะคะลูกเราขาด
ยังเปิด
รองเท้านั่น
ธาตุเหล็กจะเกิดโรคโลหิตจางหรือซีดนะคะ
ซักใหม่ได้เลยมื้อเช้าบ่เป็นจั่งซี้เป็นสีสีนี้เด้อบาดนี้สีหยังบุบาด
เพราะฉะนั้นต้องเสริมธาตุเหล็กให้กับลูกนะคะเสริมยังไงกินเครื่องในสัตว์ค่ะกินเครื่องในสัตว์เพราะฉะนั้นเห็นไหมคะครูองุ่นเล่ามาเครื่องในสัตว์มีหลายอย่างเลยใช่ไหมคะเพราะ
บิ๊กไบค์ เปิดดินแล้วไปป้าย
มือมือดำ
ฉะนั้นกินเครื่องในสัตว์นี่ดีมากๆค่ะให้ลูกกินนะคะ
ไม่เล่นแล้ว
สัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งช่วยได้มากๆ เลือดก็ได้นะคะ เลือดไก่เลือดหมูนะคะอย่างต้มเลือดหมูอย่างเงี้ยค่ะเราก็ใส่ทั้งใบตำลึงด้วยไปเข้าไปนะคะ
เปิดไหมเนี่ยลูกมือเปิดไหมเล็บดำปิดปีเลย
ใส่ทั้งเครื่องในสัตว์ด้วย
แล้วผมอะไรติดผมมา
แล้วก็มีเลือดด้วย เห็นไหมคะ ต้มเลือดหมูเป็นเมนูที่ดีมากๆเลยนะคะ อาหารเช้าที่เราควรจะหาให้ลูกทานเป็นต้มเลือดหมูก็ดีมากๆเลยค่ะทุกคนน่าจะได้ประโยชน์กับคลิปนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามฟัง YouTube ของครูองุ่นนะคะ ถ้าหากท่านอยากได้สาระดีๆแบบนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาหารโภชนาการการดูแลสุขภาพของลูกยามลูกเจ็บป่วยนะคะ หรือแม้กระทั่งการสอนลูกให้เป็นเด็กสองภาษานะคะ แบบนี้นะคะสามารถกดติดตามครูองุ่นได้ค่ะ แล้วก็อย่าลืม subscribe ให้ครูองุ่นด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วท่านจะไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆของครูองุ่นที่ดีและมีสาระแบบนี้นะคะ อย่าลืมว่าพ่อแม่สำคัญที่สุด ไม่มีใครจะเป็นครูที่ดีที่สุดได้เท่ากับพ่อแม่อีกแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามฟัง YouTube ของครูองุ่นนะคะ ถ้าหากท่านอยากได้สาระดีๆแบบนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาหารโภชนาการการดูแลสุขภาพของลูกยามลูกเจ็บป่วยนะคะ หรือแม้กระทั่งการสอนลูกให้เป็นเด็กสองภาษานะคะ แบบนี้นะคะสามารถกดติดตามครูองุ่นได้ค่ะ แล้วก็อย่าลืม subscribe ให้ครูองุ่นด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วท่านจะไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆของครูองุ่นที่ดีและมีสาระแบบนี้นะคะ อย่าลืมว่าพ่อแม่สำคัญที่สุด ไม่มีใครจะเป็นครูที่ดีที่สุดได้เท่ากับพ่อแม่อีกแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ